ชึบ เนี่ยเอาไปเอา มันอะไรเหรอเด็ ไปทานยัง ไว้มาสั่ง
พี่น้องจักหน่อยครับ เออว่า มาเอานกชั้นเขานอกเลย พี่น้องมาแล้วครับ สวัสดีพี่น้อง 7ท่านนะครับ 7คนแล้ว บรรยากาศครึมๆฝนสิตกพี่น้อง เตรียมเมนู พี่น้องหยุดสงกรานต์ไปเนาะหยุดไปเนาะ ปูหนีบ ก็มาสวัสดีครับแม่ลูก <laughs> สวัสดีครับแม่ว่าเล่นน้ำโซ่ที่ไหน น้ำโค้ง น้ำโค้งพี่น้อง น้ำโค้ง หาต้นนั้น
ก็เลยเอานี่ขึ้นมาโชว์
โชว์โทต้น
เวลาแล้วมันเสียงมันเข้านั่นติโลกน้องตะเกาะ
สมุนไพรพี่น้อง
มันอยู่หลอดลำโพงหรอกล่ะ
พี่น้องรู้จักว่าเป็นต้นนี้ยังครับพี่น้อง
แก่นตาล
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง ติดแมงวันก่อนบ่านี้
มันหลายพี่น้อง
มาขึ้น
นี่ติดแมงวัน ว่างแล้วค่ะ
นำมันลงไป
อันคือว่าเที่ยวนี้ใช่นี่
นี่บอกน้องเขา
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เป็น
สวัสดี มันคือต้นอันนี้เนาะ คือต้นลำห่าง
ต้นไม้สาบเสือ
แอบ มันตัดเครื่องได้บ่คืออันนั้นนะ
ถามพี่น้องพี่น้องรู้จักบ่ต้นหยัง
เพิ่งมีเวลาได้นั่งค่ะพี่น้อง อันนี้จะเอามาขายติ
บ่จ้ะเอามาโชว์ถามพี่น้องว่าต้นอิหยัง
<coughs> ไฟซ้ายเป็นอยากอ้าง เอาน้องพ่อเก็บลูก
ขายบ่ทันได้ครับ
อันนี้ก็คือสินค้านะคะ งามโค้งจ้ะ งามโค้ง มีแต่งามใหญ่ๆ มีแต่งามใหญ่ๆจ้ะ เราต้องรอแมงวัน ได้เวลาว่างแกะมันปูค่ะพี่น้อง
ทักทายพี่น้อง ยามมื้อแลงบ๊ายบายแก่ๆ
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ เห็นแอลปะ เห็นแอลไหม
เอียงไปทางแม่นิดนึง เอียงไปทางนิดนึง
ตอนนี้ภารกิจนะคะ พี่น้องป้องปายกลับบ้านเบิดแล้วนะคะ หน้าที่ของเราก็คือแกะปูนะคะ พี่น้อง แกะปูนะคะ ไว้ถ้าตำแล้วก็ ไว้ถ้าเฮ็ดเมนูนะคะ
ภารกิจหลายพี่น้องอีกภารกิจหนึ่งก็ ดอกกระเจียวพี่น้องท่านได้ลงดินอยู่
โอ้เขาต้องปลูก โอ้พี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ละครับมื้อแลงสิปลูก
ต้องปลูกดอกกระเจียวนำเด้อมื้อนี้
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
เตรียมดินไว้แล้วครับ รอแต่ ยกร่องปลูก
ติดไว้ใส่ดี คือส่งสิอ่างพี่น้องคักแท้แมงวัน
อยู่ตรงนี้นะตรงเดิม
มันบ่มัน แกะมันปูอีกแล้วค่ะ เฉพาะมันปูนะคะพี่น้อง เฉพาะมันปู กิโลกรัมละ800ถึง1,000 บาทนะคะ เฉพาะมันปู ของเฮาถ้าเกิดว่าหาบ่ทันเฮาก็ต้องได้ซื้อคือกันเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเราแกะไม่ทันเราก็ต้องได้ทำการซื้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังพอมีกระปูพอได้มาแกะอยู่นะคะ ถามว่ามันบ่ช่วงนี้ก็บ่ส่ำมันเด้เนาะพี่วัด
บ่ทำมันปานใดพี่น้องฝนตกแล้ว
เอามาคักๆแมงวันเนี่ย
แต่ก็ได้ใช้สูตรที่เด็ดคือกัน ที่เด็ดกะปูมัน
โอ้ มีทีเด็ดกระปูมันพี่วัดตำมันนี่เต
ที่เด็ดกับ จ้ะตำ
แอลบ่ได้ใส่ขาตั้งเลย
มีสูตรกะปูมันอยู่พี่น้อง
ต้องเอาไปหาไฟซ่าเนาะเราจะงอดู เนี่ย อือฮึ ทั้งแมงวัน โอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องภูเขามาใหม่นะคะ
วันหยุดพักผ่อน สงกรานต์พี่น้อง
สงกรานต์ที่ฟาร์มฮักนะคะ ปฏิบัติตัวตาม มาตรการการป้องกันเด้อค่ะพี่น้อง เดินทางไปไสมาไสนะคะ save ตัวเองให้ดีที่สุดเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของนะคะ โอ้ยจะมันหลายให้ใจให้ ตอนนี้บรรยากาศก็ถือว่า ร้อนอบอ้าวเด้อค่ะพี่น้อง เจ้านายลูกชายกับลูกสาวก็เต็มโตสิเล่นน้ำนะคะ แกะมันปูจ้าพี่น้อง แกะมันปู
มาเด้อพี่น้องมาซอยกันเด้อบัดผู้ใดอยู่ใกล้
มีออเดอร์
ใครอยู่ใกล้นะครับ
วันที่15เด้อค่ะพี่น้อง เขาเจ้าทำบุญบ้านนะคะ เร่งมือเลยค่ะนี่ เพราะว่าเราก็สิได้ไป เฮ็ดมันมันไว้นะคะ เราก็แกะเพิ่มนะคะพี่น้อง แกะเพิ่มนะคะ ในโตมันก็มัน อยู่ในโตมันก็มันเลยค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่คะ นี่ ในตัวมันก็มันนะคะ มาจ้าพี่น้อง มาช่วยแกะมันปู แกะมันปูนะคะ นี่หันมานี่ แกะมันปู ก็มีความมันอยู่ค่ะพี่น้อง ทั้งแมงมี ทั้งแมงหมี่แมงวัน
หูกลาง
ปูนา งามโคงใหญ่ค่ะพี่น้อง
หูกลาง
เนี่ย ของพี่ว่ามันบ่ไปนี่แหมมันบ่ลงนี่แหม
เดี๋ยวมันก็ลง
เด้ เอาไปวางไว้ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ออเดอร์นะคะออเดอร์ จีอ่องปูนานะคะจีมันปูนา มีออเดอร์ต้อนรับสงกรานต์นะคะพี่น้อง เราก็เลยต้องมาทำการ แกะกะปูเพื่อที่จะเอามัน ไปทำ อ่องปูนา แล้วก็เอาตัวไปทำ ตำเป็นน้ำไว้สำหรับลาบนะคะแล้วก็ไว้ทำขนมจีนน้ำยาปูนา มีแต่เมนูเด็ดๆค่ะ
ต้องลองชิมพี่น้องจั่งสิรู้ว่าเด็ดบ่เด็ด
วันพักผ่อนฤดูกาลที่พักผ่อนจริงๆ เป็นสงกรานต์ที่ ได้อยู่บ้านอยู่เรือนอยู่ซานอีหลีนะคะ กินข้าวก็ต้องกินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้แหมค่ะ อยู่ในห้องแอร์ การระบายอากาศมันก็ถือว่ามีความเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแอร์ธรรมชาติ เก็บปูมาได้แต่มื้อเช้าเพิ่งมีเวลามาแกะกะปูอีกค่ะ
น้ำโขงใหญ่พี่น้อง
ตัวผู้ไหม
ตัวผู้ครับ ไม่ใช่ตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวผู้ตัวเมีย
ได้เวลากินตำ
นี่จะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ตัวผู้พี่น้อง
แม่เอาตำมายั่วๆพี่น้อง ป้าอันนี้พี่น้องตำไหลบัว มื้อเช้านี้โอ๊ยแม่ลุย ตำไหลบัวค่ะพี่น้องซิม กรอบแห้งให้พี่มากรอบแห้ง
เอากินกินให้กินกันก่อน ตั้งแล้วนะ
กุ้งนั่งกุ้งนั่ง
พี่น้องค่ะ
ล้างมือกัน
ไปเลยแม่
ล้างมือกัน
ล้างมือมากินเลย
เราจะมุนไปทางหุ่น
มามา
พี่น้องทราบค่ะ
เด็กๆอ่ะเด็กเลยกิน ละช้อนละช้อน
สวัสดีค่ะ จับค่ะพี่น้อง ตำไหลบัวกุ้งสด
อุ้ยกินน้ำลูก
ฝีมือยายสิงห์ เชฟประจำฟาร์มเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแห้ง แม่ครัวกับบ่ได้จ้างสาวเสิร์ฟกับบ่ได้จ้าง เอาลูกเอาแม่เจ้าของไหมคะพี่น้อง เฮ็ดซอยกันอุ้ยแซ่บ
เดี๋ยวไม่กิน
คือแซ่บแท้บัดนี้สิเซาเฮ็ดอันนี้ก่อนบัดนี้
นี่เขา ใส่ตำบักหุ่ง
มึงเอาสิมุนไปทางพุ่น
เอาก็เกาะอยู่ค่ะ
ป้อนแม่กรอบดีแห้ง
น้ำให้ไป
อุ้ยต้มหอย
พี่น้องทำมาพี่บัดนี้
นี่ล่ะ
เนี่ย อันนี้ได้ตำบักหุ่ง
ย่างเขากล่องอีกนะ
ยายทักทายท่านผู้ชมหน่อยเนี่ยเพียเพียเพีย อันนี้แม่อันนี้แม่บ้านนะคะแผนกเสิร์ฟแผนกต้อนรับแผนกล้างถ้วยแผนกเดียวกันเบิร์ดจ้า
ผักบุ้งสดๆจาก หนอง
สากกระเบียยันเรือรบนะคะ
ว่าเย็นหน่อย
มันไม่น่ากินเลย
เอามากินไปลูกไปนั่งไป
โอ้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 
โอ้ยดูไม่ขึ้น
จากแกะกระปู มีไม้จิ้มพกอยู่
เดี๋ยวกิน
ป้าพี่น้อง โต๊ะเรียงด่างบ่ เห็นลาบ่บ่เห็นลาเด้อค่ะ เอาพี่ว่า โต๊ะอันนี้โต๊ะดินโทรศัพท์เฮียได้บ่นี่
อืม
อ่ะแจกอาวุธ อ่ะ แก้วหนูไว้ตรงเนี้ย รอพี่น้องน้ำลายแตก โต๊ะมันอยู่ไสวะ โต๊ะมันเรียงข้างไหน
ทางนี้ครับ
ไปเลี้ยงน้ำแม่
ติ ปาด
แล้วกินต้มหอย
มาเลยกินเนาะ
ตำไหลบัวกุ้งสด
แล้วก็ต้มหอย
แล้วก็ต้มหอย แล้วก็ต้มหอยแล้วก็ผักบุ้ง
เอาบ่มีไม้เบรกดิ
ครับผมก็
มาไหม
มาแม่กินนะ
อยากกินไหม
ได้ลูกเดี๋ยวแจกอาวุธเดี๋ยวแจกอาวุธแล้วก็สวัสดีครับหรือยัง
หรือห้านี่ นะ
สวัสดีครับกระโดด
บ่เดี๋ยวก็กินเผ็ดๆ
เอาแจกอาวุธ ลูกเต้าก็กินน้ำได้เบิดค่ะพี่น้อง อันนี้ ลักษณะของไหลบัวนะคะ
ลาท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งในหลาน
กรอบ งามเพิ่นเฮ็ดละยาย งามงามโค้งใหญ่
ดูเฉยดูเฉย
งามว่า
มันเรียงอ่ะ
เรียงแล้วเดี๋ยว
บัตยาดิน
นี่ก็บ่แน่ละ
แล้วก็เอิ้นพี่น้องกินตำบักหุ่งอ่ะ
พี่น้องติดตามชมในหลาไหลบัวก็กรอบขึ้นมาสดๆ
กรอบแห้งเนาะมื้อนี้ไหลบัว
ให้สิกินก็มากิน ออกมาจากกล่องโทรศัพท์เลย
ว่าม่วนๆครับ นี่ กุ้งสดค่ะพี่น้อง
ยังไงทีเนี้ย
สดสดไหลบัวก็สดกุ้งก็สด
นี่ยังบ่กินเนี่ย
คนก็สด
จี๊ดจ๊าดแห้งค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
ไหลบัว รับประกันความกรอบ มา หืม สูซ่าแฮง
ต้มหอยกระแซบพี่น้อง เอาจุ่มแบบนี้พี่น้อง เรามากินแบบนี้
แซ่บ อืม เฮ้ยตาย
เดี๋ยวต้องทายกินบักนี้ขึ้นมา
ผักบุ้งกรอบๆนะ
ของในบ่อกรอบเบิดทุกอย่าง มะเขือเทศก็ออกจากต้นใหม่ๆ
อืม
หอยก็ขึ้นจากบ่อใหม่ๆ
เศร้าบ่ได้ ว่าสิเศร้า
ของแซ่บอีสาน
พาพี่น้องมาแกะปูต่อดิมัน เผ็ดแล้ว อวยมาผีกันค่ะ มาแกะปูต่อนะคะพี่น้อง ยายผ้า <laughs> โอ้ย ปลาแซ่บแฮง
ข้าวเจ้าอุ่นใหม่ๆอยู่บัดนี้นิ่มแห้งไปสิเลย
โอ้ยยายขนาดมันกัด เขาบ่สู้ละ
นิ่มแห้งเลย
แบบ
ครับผม
เพื่อนออกจากที่บอก
โอ้ยจะเชิญเถอะ
ตำไหลบัวกุ้งสด
แล้วก็ไปนั่งโต๊ะตัว
แกะมันปูนะคะ
เจ้าหักมาหัก
ป้าไปดูไปเบิ้งโทนี่เด้อ โทนี่เป็นยังไง
สรุปว่ามันซื้ออย่างลูก
ก็โทนี่
ไฮเปอร์
สรุปว่าซื้อโทนิวคือให้เปิด
ไฮเปอร์ แต่ว่าเรียกโทนี่
โอ้ยเผ็ดตำไหลบัวมันแซ่บ สวัสดีพี่น้องเขามาใหม่นะคะมาแกะมันปูหน้าค่ะ กินเผ็ดๆมันจังสวงเนาะ สงกรานต์อยู่บ้าน
คนมันเศร้าอะ
อ้วน
เอาไปตามเขาอีบุมมาเมื่อใด
อื่นส่งลูกมื้ออื่นเด้อ
อืม
สิซื้อหยังมาเฮ็ดก็ซื้อมา
อ๋อ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันติบ้านเรา
บ่เฮ็ดไผเฮ็ดมันโควิด เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดแต่เช้าเดี๋ยวนี้มาทุ่งนา มาเฮ็ดหยัง เพิ่นแบบว่า
โดน
พาเพิ่นสันจังหันแล้วเฮาเฮ็ดเลยนะเพิ่นลงมาเฮ็ดให้เฮา
อืม
เนี่ย
บ่มีรวมญาติ
บ่
ซุปีนี้เรารวม
ไป
โดน
ญาติติ
แม
ถอดหมด่
เนาะ
น
เกลี้ยงโดนหลอกมาถอนขนหมู เว้ย ร้องลั่น
เพิ่นสันจังหันแล้วเฮาก็รอจังหวะเลย
พาทัวร์ประสาทแดกโรงเรียนเวทมนต์
เอาแม่ ได้เราได้ไปซื้ออิหยังว่าซั้น แม่มีหยังไป
ซื้อแต่ซุมมันเพิ่นห่อไว้เป็นสบู่ใส่หยัง
บ่สิแต่ สบู่ยาสีฟัน
อ๋อ
มันก็เอาเงินใส่ซองให้เพิ่น
พอบางสกุลเขาก็ทอดลงดิ มันเบื่อ
เฮาเฮ็ดแล้วปีกายซุมนั้นเฮาบ่ได้เฮ็ดแล้ว
อ๋อ ติ
แม่มดพ่อลูกอ่อน
เผ็ดเผ็ด <laughs>
เพิ่นว่านุ่งผ้าถือว่าเป็นดอกนะ
มันกะปูค่ะ
สู้กันงานดูงานหายกันผ่านเลย
บ่เห็นคอมเมนต์
สู้กันเฮา เนี่ยขายจังฟันกิน
นึกว่าเสียงรถลูกค้า น้องโฟขอน้ำแข็งหน่อยน้ำแข็งบดนิดนึง
น้าเอามาเพียหมูน้ำได้น้ำนั่ง น้ำมาเพียน้ำเนี่ย
อุ้ยรถแจกเด้อ
อืม
ขายของบ่จ้าพะนะ
ขายจ้าว่านะ ก็มีแต่ส่วนมากก็มีแต่แบบไทบ้านเราจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องออกมา
ของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขายอยู่จ้า จ้าจ้าแซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บแซ่บ อันมาจากคนจ้า มาจากคนค่ะนี่ จ้าจ้า โอ้ค่ะ
ตัวไหนก็ท่านเทถิ่มดอกทอดนี่นะมื้อนั้น
จ้าจ้าเดี๋ยว ให้เด็กน้อยเอาเมนูไปให้เด้อค่ะ
ซุปข้าวแถวนั่นล่ะเครื่องปรุงเครื่องปิ้งบักหุ่งก็อยู่ในหั่นล่ะถุงหนึ่ง มันตำเบิดแล้ว อันไหนก็ทานให้เพิ่นมาโลด เดี๋ยวดูหน่อย
ยายอันนี้งุ้มไว้นะเดี๋ยวพาพี่น้องไปขายของก่อนมัน
ต้มเสียงมาติ
เอาขึ้นน้ำแข็งก่อนยายแท้ ยายแนวงุ้มไว้นะยาย ปะค่ะพี่น้องลูกค้ามา ลูกค้ามา สวัสดีพี่น้องนะคะ กุ้งเต้นเต้น พี่ว่าให้พี่น้องเบิ่งกุ้งนะ อ่ะส่วนขึ้นมาอันนี้เขาเอาขึ้นมาใส่เหมือนจะเอาตำเอาเทิงๆนี่ล่ะ
ครับ
อ๋อพี่น้องมึงค่ะเต้นนี่หลี
<laughs>
เต้นนี่หลีเต้นนี่หลีเต้นนี่หลี มากินก้อยกุ้งนะคะ เรามาสองคนเลยพี่วัด
มาสองคน
จ้ะ ตั้งพี่น้องไว้นี้ พาพี่น้องเขาครัวนะคะพี่น้อง นี่พาพี่น้องเขาครัว อยู่นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเอาเมนูไปให้ลูกค้าก่อนนะคะ
ครับ กาซี ขอตัวพี่น้องเข้าครัวก่อนครับเด้อพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดเมนูก่อนครับพี่น้องมันสั่งกุ้งเต้นแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับไลฟ์หน้ากะมื้อนี้กะสวัสดีครับพี่น้อง